สวัสดีค่ะคุณกิติคะขณะนี้นะคะแอนรายงานสดอยู่หน้าปากซอยทองดีพัฒนาค่ะอำเภอองครักษ์ค่ะจังหวัดนครนายกนะคะตอนนี้แอนมาพิสูจน์ เรื่องของที่ดินที่เป็นกระแสในโลกโซเชียลในขณะนี้นะคะว่าเป็นที่ดินถูกและดีและสวยนะคะเขาว่ากันว่ามีเพียง 50,000 บาทสามารถเป็นเจ้าของที่ดินแปลงนี้ได้นะคะเดี๋ยวแอนจะพาเข้าไปพิสูจน์ความจริงกันค่ะ
นี่จะเป็นหน้าปากซอยทางเข้าที่ดินนะคะ มีเพื่อนบ้านนะคะ มีถนนคอนกรีตนะคะ 8 เมตรใหญ่ๆเลยค่ะ ตรงนี้นะคะกำลังนำความเจริญเข้าไปในที่ดินแล้วนะคะ เพื่อนบ้านเต็มแบบนี้เลยค่ะ ส่วนไฟนะคะนี่ค่ะเข้าไปในซอยแล้วค่ะ ตรงนี้ค่ะ ทางเข้าของที่ดินเรานะคะ
สวัสดีค่ะคุณกิติคะขณะนี้นะคะแอนอยู่ที่หน้าแปลงของที่ดินแล้วนะคะนี่ค่ะสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ส่วนถนนของหน้าแปลงนะคะเขาว่ากันว่าจะมีขนาดประมาณ8 เมตรค่ะนั่นค่ะเพื่อนบ้านกำลังปั่นจักรยานออกกำลังกายอยู่นะคะตอนนี้เป็นยามเย็นค่ะนี่ค่ะเดี๋ยวแอนจะพาไปชมที่ดินที่อยู่ด้านในนะคะเดินลงไป ไม่ลึกนะคะนี่ค่ะแอนเดินได้เลยค่ะประมาณนี้เลยค่ะนี่นะคะอันนี้จะเป็นภายในแปลงนะคะ
ท่านที่โหยหาความเป็นธรรมชาตินะคะ แต่ไม่ห่างไกลความเจริญค่ะ ที่ดินแปลงนี้ตอบโจทย์มากค่ะ นี่ค่ะจะเป็นภายในที่ดินของเรานะคะ ด้านหน้าจะเป็นเสาหลักเขตค่ะ ที่ดินแต่ละแปลงนะคะ จะมีขนาด 200 ตารางวาค่ะ 200 ตารางวา ท่านสามารถที่จะปลูกบ้านเลี้ยงไก่ เลี้ยงปลาทำการเกษตรนะคะ ตรงนี้เหมาะมากค่ะ ที่ดินตรงนี้นะคะ น้ำไฟเข้าถึงหน้าซอยแล้วนะคะ แล้วก็ห่างจากศูนย์การแพทย์พระเทพเพียง 7 กิโลเมตรนะคะ ห่างจาก ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตประมาณ 50 กิโลเมตรค่ะจะอยู่ใกล้ๆกับปั๊มบางจากใหญ่กม. 49 นะคะ ตรงนี้ นี่ค่ะ สวยๆแบบนี้ธรรมชาติแบบนี้นะคะ
ตอนนี้จะเหลือเพียงแค่3แปลงเท่านั้นนะคะลูกค้ารีบจับจองด่วนนะคะเพราะว่าเขามีโปรโมชั่นดีๆค่ะดาวเพียง 50,000 สามารถเป็นเจ้าของที่ดินได้เลยนะคะตรงนี้ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจในที่ดินตรงนี้สามารถติดต่อแอนด่วนนะคะที่เบอร์ 0987989929 ค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ